การทักทาย
Greetings.
ทำอะไรอยู่
What's up?
เป็นอย่างไรบ้าง
How's going?
เป็นอย่างไรบ้าง
How do you do? วันนี้เป็นอย่างไรบ้าง
ว วันนี้เป็นอย่างไรบ้าง
How's your day going?
ชีวิตคุณเป็นอย่างไรบ้าง
How's life treating you?
ชีวิตคุณเป็นอย่างไรบ้าง
How are things?
ไม่เจอกันนานเลยนะ
Long time no see.
ไม่เจอกันนานเลยนะ
I haven't seen you in ages.
ช่วงที่ผ่านมาเป็นอย่างไรบ้าง
ช่วงที่ How have you been?
ช่วงที่ช่วงที่ผ่านมา
ทำอะไรบ้าง
ทำอะไรบ้าง
What have you been
Been up to
up to?
ยินดีที่ได้รู้จัก
Nice to meet you.
ยินดีที่ยินดีที่รู้ได้รู้จัก
Pleased to meet you.
เป็นเกียรติ
อย่างยิ่งที่ได้พบคุณ
เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้พบคุณ
It's a pleasure to meet you.
ดีใจที่
เจอคุณ
ที่ได้เจอคุณ
Good to see you. ฉันสบาย
ฉันสบายดี
I'm good. Thanks for watching.
เจอ ดินบ๊ายบาย
Bye bye.